สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งเทพซ่าอีกครั้งแล้วนะครับครับ
เราเล่นไปแล้วครับวันนี้ ลุย
โอเคเดี๋ยวเราลองฟังดู สนุกเหรอ
ลุย
หรือว่ามันซึ้ง
อ้าว เวลาช่วยไหมครับลุง มันบอกว่ามันหิวมาก อยากจะเติมเต็มส่วนที่อยู่ในท้อง ไปกินเลย แฮมเบอร์ เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์เอาไปเลยชิ้นโตๆ เย่ เย่ได้หนึ่งดาว
ที่ไม่ไปเรียนเหรอ
ว่าไงจ๊ะหนู มันบอกว่าถ้าได้เรียนแล้วน่าจะหาตังค์ได้ ต้องเอาสมุดให้มัน ไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ลุย
เปล่านี่เป็นเรื่องตลกเลยบ้า
เฮ้ยโอ้โห สมุดอันเดียว
เนี่ยเขากำลังเปิดฟังอยู่
ไม่ได้ถุงเลย
เพิ่งเปิดใจเย็นดิเขาถามเฉย
เอาไป ลุยบ๊ายบายโอเค มันอยากได้อะไรที่ ให้เอากระดาษไปซับน้ำ ม็อก มันใช่วะ เซาหลินนี่วะ โอ้จำไม่ได้ครับไปเดี๋ยว เลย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  ฉันเหนื่อยมากที่ยืนอ้าว บอกว่าเหนื่อยมากที่ยืนเอาปีกไปหน่อย ไปเลย ป้าเจ๊ไม่ต้องยืน อ๋อมันอยากนั่งหรือเปล่าวะ อ่ะ อ้าว นั่งเองทั้งนั้น เรียบร้อยนี่ไง อู้ อีป้า ป้าแม่ง happy อันนี้ไม่ทำครับอันนี้ผมรู้จำศัพท์ไม่ได้ ไปดีกว่า กดผิดกดผิด ไปเมืองใหม่ดีกว่า ที่มันสีวิไล ตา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  เฮ้ยอันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ช่างมันเถอะ นี่ผมได้ไป Google Translate มาครับไม่รู้จะซ่อมได้เปล่า Repair ไม่ได้เว้ย ไม่เอาเดี๋ยว หลับไปไอ้หนูอย่ามาเดินไม่พลาดเลยนี้ ให้มันหลับ เราไปครับเราไปเรียนเป็นหมอดีกว่า Hello โอ้โหแม่ง เราอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ชกกับใครอ่ะ ไม่มีอะไรช่วยนะเนี่ย บอกว่าให้อะไรมันสักอย่างเพื่อที่จะรักษา แบน เน็ต แบนเน็ต ไม่ใช่โอ้โหอะไร แบน เน็ต โอ้ ตายริ้ว ไม่ต้องเอาแล้วนะ อยู่เฉยๆไป เลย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  อ้าวลุยกันเลยชอบมากเลยขับรถเนี่ย ยิ่งเซียนอยู่ อ้าวแต่งตัวเป็นหมอแล้ว ช่วย ผู้คน อ้าว อ้าวไปไงอ่ะ วิ่งไปอ่ะอ้าวเป็นยังไงเจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ให้อะไรมานะ ให้เก้าอี้ นั่งก่อน มันป่วย ต้องให้ นอนเลยอีหนู โอ้ตายตาย โอ้ นอนดิ ให้แล้วมันดี ให้ มันวิ่ง ให้ฝนเหรอไม่ให้ฝนดิ โอ้ตายตาย ไปดีกว่า โอ้ มันป่วยต้องให้ แพน ฮิลเลอร์ ให้ไปทาสี P I N G N Killer เอาไปเลย อ๋อรู้แล้วให้เลยวันนี้ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไปเลยด็อกเตอร์นี่ไงโอ้โหเจ๋งเป้ง ให้ด็อกเตอร์ให้ด็อกเตอร์ ด็อกเหมือนกันนะ อู้ ต้องการอะไรอีกตอนนี้เรามีด็อกเตอร์แล้วช่วยได้หมด <laughs> อ้าว <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย มันบอกว่ามันป่วย ต้องให้แปรงมัน brush brush นี่ไงเจอแล้ว ปรับ อู้หูหู อ้าว ต้อง dentist เอาไปเคี้ยวเล่น ต้องให้ด็อกเตอร์มัน โอ้ ด็อกเตอร์ ช่วยเขาได้ไหมเนี่ย เอ้าเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว นี่ไงโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมเจียว โอ้โห เจ้ามาจากที่ใด พระเจ้า เตอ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  ส่งแต่ละอย่าง ไม่ทำอะไรเนี่ย มันพังโปรดทำให้มันใช้ได้ทีหนึ่ง FUNC FUNCTION คืออะไรวะ เอาดาบไป หมอแม่งนักรบชิบหายเลย เอาอะไรให้มันนะ เล เฮ้ยอา โอ้แม่งแต่ละอย่างแม่งเลย แอคแท็กแม่งเลย เออซ่อมไอสัตว์ ยังนิ่งอยู่ ให้มันดี
ว่าไง
นี่ไงเจอละ
ตอนแรกต้องเรียกช่างก่อน เชื่อกูดิ
ไม่ได้ไว้เกะกะเอ้าชิบหาย หายละ ใครสามารถสร้าง robot ได้อ๋อแม่งใบให้นี่หว่า
แล้วก็เรียกช่างก่อน
โอ้ สร้างช่างเหรอ engineer engineer นี่ไง
เออ
โอ้เอาไปเลยโอ้ เตอเดเตอเดเตอเอ้าชิบหายมันต่อยกูโอ้
ต่อยมึงเลย
เฮ้ยไอ้ตาเอาไปตามด้วยเออ เย้ เตอเดเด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  สมุดป่วย โอ้ มึงรอมันมีโจทย์ขึ้นก่อน บุ๊กที่เต็มด้วย story ทำยังไงให้มันดีขึ้นล่ะ อะไรให้มันดีขึ้นเด TEP tape อะไรดี เย็ดเป็ด ก๊อกน้ำสันว่า ไม่มีท่อก็ใช้ได้ อะไรบ้างนะแมน
มา
ไม่บอกมันพัง
กาว
กาวเหรอ
อืม
กาวยังไง
GUL
กลาว เอ้า เฮ้ย
ไม่ได้ดาวอ่ะ
ไม่รู้ รอนใบได้แหละ
ไม่ได้ดาวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยกดผิดกดผิด
ตัวทำไงให้สมุดมันดีเหรอ
ใครบ้างที่สามารถเขียนได้
โอ้
ใครวะ
เอามาซ่อมด้วยนะ
มันบอกว่า ใครที่ อะไรไม่รู้อะ expert on writing ใครที่สามารถเขียนได้เหรอ ใครดี วาฮู วาฮูเขียนได้
โอ้
เฮ้ยเนี่ยไม่ต้องเพนซิลเปล่าวะ
นี่ ว่าไม่เป็นคนเหรอ
นี่ไง นี่ไง โอ้ ไม่เขียนได้เฉย เต้นเลยมึงเต้นเลย
อยากได้แล้วมันถือเต้นด้วยนะ
เออไม่เต้นเลย โคตรจีอ่ะ มาอีกแล้ว สมุด โอ้โหไม่ชน เนี่ยปัญหากูเลยแหละ กูแองกิเนียกอะ
มันบอกให้อย่างเกมเนี่ย
ไม่ได้เลย
นั่นเลยวะ
แองกิเนียมาซ่อมหน่อย
ไม่มีที่ซ่อม
ได้นอน มันดูเหมือน อะไรบางอย่างที่ทำให้มันพัง
ไม่มีที่ซ่อม
จะอะไรอะ
ที่ช็อต
อะไรซ่อมมันได้วะ ธนูเหรอ <laughs> ธนูแม่งติดโอ้ play music แม่งเลย เอาเอ้ย โอ้โห แม่งเป็น music อะเนี่ย ให้ อย่าเพิ่งหนี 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 เอาไปก่อน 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่างงี้ดีวะ อะไรวะที่สามารถซ่อมได้ อะไรวะ Something ก็ได้อะ บางอย่างเฮ้ยวิ่งได้ด้วยเว้ย โอ้โหแม่ง โอ้ ไปเลยเก็บไปเลย อะไรบ้างที่มาซ่อมได้ ปีกแม่งเลยอะบินเอาไม่ต้อง เริ่มปวดหัวละ กูเขียนอะไรกูเขียนมาละ กากี้มีด้วยวะกากี้คืออะไรวะระเบิด รอคำใบ้อย่างเดียวไม่ใช่ดี2 วิ2 วิ2 วินะน้องนะ ปาแม่งเลยนี่ไงมึงโหเด้งเลย
อะไรที่ซ่อมได้เหรอ
เออ
แต่กูว่าไง
ไข่ควงเขียนไงอะ บอกว่ารถแม่งติดไฟป่ะวะ ก็ต้องเอา water ซ่อมอย่างเงี้ย ใช้ เกี่ยววะ ไม่เกี่ยวเว้ย จาโรปี้คืออะไร เผื่อพิมพ์ได้ อ้าวแม่งมาอีกคันหนึ่ง
นี่มันกูปี300เลยวะ อืม แบบนอก
assassin แม่งเลย โอ้ว่ากูเริ่มเลอะเทอะละชิบหายแล้วมึงไม่ต้องฟันกู แวนกูว่าทาเสดิ
อืม
กูก็ทาเสลหน่อยเด
อืมเสร็จแล้ว
รี แพร โอ้แม่งเลอะเทอะชิบหาย หรือว่าจะเป็น บูท บูท โบ๊ทมันไม่เกี่ยวเฮียกับโบ๊ทเลยเอ้าใส่รองเท้าข้าง ใครสามารถซ่อมได้ ช่างซ่อมช่างแอร์ ใครวะเขียนอังกฤษไม่เป็น ด็อกซ่อมได้วะ
กะหรี่
ฮูดใส่ฮูดแม่งเลย โอ้เป็นนี่ไงตัดแลกแอสซัสซิน
กะหรี่ทำได้
มันได้แล้ว ไอ้สัตว์ผมน้ำมนต์เลยกูเฮ้ยไม่แล้วเขาไม่คำนึง มันคืออะไรวะเนี่ย M E C H A M E M E C H A N I C นี่เหรอ โอ้แม่งคำว่าสุดท้ายแม่งเฉลยเลยนี่หว่า โอ้ยแม่งแจ่มแมว โอ้ เก็บไปเลย เอาใครเบรกจัดมาหนักๆเอาแบบยากๆหน่อย เอาแม่งหมดแล้วไม่มาส่งดาวด้วยวะ โอ้ย โอ้ พบกับทีวี310องศานะครับ Complete 3ดาวแล้ว Hello ฮ่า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  Go to Lily ใครคือ Lily วะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นวะเออนี่ไงว่าละ เตอเดเตอเด
นี่อยากโดนปี้
สวัสดี เรามีผมแบบชินจัง แค่มี3เส้น เอาดาวมาให้เธอ โอ้ ทำแทบตายก่อนดาวผู้หญิงเนี่ยนะ เอาจบละไอสัตว์ จบละ เฮ้ย โอ้โห แม่งโลก โอ้โห แม่งโลภนี่หว่า เฮ้ย ไม่ใช่โลก โลก ไม่ใช่โลภครับ โลก โลก โอ้ซูเปอร์ไซย่า เอ้า ชิบหายแล้ว เอ้า เอ้า โดนสาป แม่งขากลายเป็นหิน อ้าว เปื่อยเลยกู ถ้าทำไงอะ นี่เหรอ โอ้ Welcome to Capital City Run off ไม่สามารถออกได้ โลกที่ไม่สามารถออกได้ ใช่ป่าวะ อ้าว อีลุงไปทำอะไรกับตู้เซฟ โอ้ซูเปอร์ไซย่ามาไกลเลย อ้าว แล้วกูหายใจน้ำได้เลยเนี่ย อ้าวโหแม่ง อ๋อ ก็ขอบคุณกับ part นี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ ไปโรงเรียน